<laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามเม้าท์แปลงร่างในคลิปนี้อีกเช่นเคยนะคะ ไม่ต้องตกใจที่แบบเฮ้ยจาก สามสิบเจ็ด เหลือ สิบเจ็ด ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้วันนี้เรามาเรามา character น่ารักนะคะตาลักตาลักคลิปนี้เนี่ยมาดามเม้าท์แบบสรรสร้างมาเพื่อลูกสาวน้อยๆเลยนะจ๊ะอืม <laughs> แต่กล้องข้างหลังแม่งก็เริ่มหมั่นกูแล้วนะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแต่งหน้าให้สวยปังด้วยเครื่องสำอางแค่เจ็ดชิ้นแค่นั้น คลิปนี้นะมันเกิดมาจากว่าคลิปก่อนๆหรือคลิปก่อนหน้านี้มันแบบมีเป็นการแต่งหน้าที่แบบโอ้โหโคตรเต็มเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบว่าเครื่องสำอางเยอะสุดพลัง แล้วก็มีคนมาเม้นว่าคุณแม่เครื่องสำอางเยอะมากหนูหาซื้อได้ไม่ทันนะคะ หาซื้อได้ไม่ครบขอเครื่องสำอางน้อยๆแต่สวยๆได้เปล่า ก็จัดให้นะคะ แต่ในคลิปนี้จะใช้เครื่องสำอางเจ็ดชิ้นนั้นมีเครื่องสำอางอะไรบ้างแต่งยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องตามเข้าไปดูกับคลิปแต่งหน้าให้สวยปังด้วยเครื่องสำอางเพียงเจ็ดชิ้นค่ะ พร้อมแล้วเข้าไปเลย งิ้วงิ้วต้องรักงึ้มงึ้มเรามาเข้าสู่ขั้นตอนของการแต่งหน้ากันเลยนะจ๊ะ อย่างที่บอกเครื่องสำอางวันนี้มีแค่เจ็ดอย่างด้วยกัน แต่เราจะแต่งออกมาให้สวยปังพรั่งพร้อมเลยนะคะ อย่างแรกก็มาเริ่มที่รองพื้นก็จะใช้ของศรีจันทร์นะคะ Luminescent Stupendous Under Makeup ซึ่งจะเป็นตัวใหม่ของศรีจันทร์เลยนะคะ Made in Japan นะเว้ยเห็นอย่างนี้ วิธีใช้นะคะก็คือต้องเขย่าก่อน อันเนี้ยอ่ะจะเอาอันนี้ลงไปก่อนนะคะ และแรกปลายทางก็คือต้องใส่น้ำมันบำรุงผิวลงไปด้วยนิดหน่อย เพื่อให้ตัวรองพื้นมันไม่แมทเกินไป แต่ถ้าเกิดเป็นคนผิวมันนะ ซึ่งปกติคนส่วนใหญ่เป็นคนผิวมัน ก็จัดเลยค่ะ วิธีการลงของดิฉันก็นี่นะคะ ก็คือใช้นิ้วมือลงเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีร่องตรงข้างล่างหรือตรงที่มีร่องอ่ะต้องใช้วิธีการแท็บเอา ตรงเนี้ยฉันมีร่องเยอะ เฮ้ยอย่าลืมสวยถึงคอด้วย เห็นไหมสวยอะผิวดีแล้วทำอะไรก็ได้เห็นป่ะแค่ปึ๊บปึ๊บลงฟึบได้ผิวพัชราภามาครอบครองเลยนะคะ จากนั้นก็จะเซตทุกอย่างก็ยังใช้ของศรีจันทร์เหมือนเดิม คลิปนี้ก็คือแบบว่าเน้นเครื่องสำอางที่แบบเฮ้ยมันเข้าถึงได้แบบว่าชะนีเบี้ยน้อยหอยน้อย หรือใครเบี้ยน้อยหอยใหญ่ก็ยังใช้ได้อะนะประมาณนั้นก็เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงของศรีจันทร์นะคะศรีจันทร์ Translucent Powder เนี่ยมันก็จะแบบสภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นแป้งฝุ่นๆเลยเราก็เกลี่ยให้ฟุ้งๆก็คือแบบว่ารองพื้นน้ำมันเป็นน้ำอะเนาะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำให้มันแห้ง มันก็จะเยิ้มระหว่างวันไง มันเหมือนการแบบสะกดวิญญาณนะแก ให้มันอยู่กับเรานานๆ เสร็จละเห็นไหมมันก็ทำให้หน้าของเราดูแบบว่า matte ขึ้น ต่อมาชิ้นที่สามนะคะ เป็นชิ้นที่แบบว่าใช้กับแก้มและปากและตาเลย ชิ้นที่บ้านนี้ก็คือลิปสติกนะคะ ให้เลือกเป็นลิปสติกที่ค่อนข้างเป็นแบบว่าเนื้อไม่ matte อะเป็นลิปสติกเขาเรียกเนื้อมอยเจอไรซ์ใช่ไหมเหตุผลที่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวกับสามที่จริง ๆ แล้วถ้ามีตังแกแยกใช้ก็ดี เพราะว่าตัวนี้มันจะมีแว็กซ์ถ้าเกิดใครที่มีรูขุมขนตรงนี้ใช้ตรงนี้มันจะมีโอกาสเป็นสิวได้ แต่ถ้าผิวแห้งอย่างฉันก็สบายๆใช่ปะวันนี้เลือกใช้ของ อ่าซุปเปอร์มัมนะคะ เอส เอ็น สิบหก Candy Cane ก็คือออกเป็นสีแดงๆเลยอย่างนี้เลยนะคะ แดงเพลิงมาก ก็จะใช้กับตัวแก้มด้วยนะคะ แก้มก็เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดมีพวกฟองน้ำเกลี่ยก็ใช้ฟองน้ำได้เลย มันจะทำให้แบบว่า ดูแบบไม่เป็นจ้ำๆนะคะ ระหว่างเมาส์นี้ก็จะแต่งตาไปด้วยนะคะ ลงทั่วๆเปลือกตาให้มาถึงครึ่งนี้นะคะ แต่ว่าเลยไม่เลยชั้นพับนะ ตก ประมาณนี้พอ คือเมื่อวันก่อนไปไปไปข้างนอกด้วยความที่แบบโอ้โหรีบร้อนมากนะคะ ก็เลยแบบว่าแต่งหน้าแต่งหน้าตอนเช้ามากอะแล้วแสงมันยังไม่ค่อยมีนะคะดิฉันก็เลยมีความโบกแบบตุ้ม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 แล้วก็รีบออกไปเลย พอออกไปปุ๊บถึงไปไปเรียนไปเรียนถ่ายรูปไปไปถึงคลาสคลาสถ่ายรูป ฉันก็แบบเอ๊ะทำไมคนอื่นเขามองกันแปลกๆวะฉันก็เอออาจจะเป็นเพราะฉันแต่งหน้าเต็มไปหรือเปล่า นั่งเรียนไปสักประมาณสองชั่วโมงแกเขาเขาปล่อยให้กินข้าวกลางวันพักเที่ยงก็แบบเออไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำพอเห็นกระจกในห้องน้ำเท่านั้นเลยแบบโอ้โหคุณพระ <laughs> นั่น นั่นแก้มฉันหรือว่าละครคาบุกิคือแบบโหมันแดงมากอะแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห คนที่เขามองฉันนะเขาไม่ได้มองฉันสวยหรอกเขามองเพราะว่ามันแดงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบอยากฝากไว้ให้กับคนที่แบบแต่งหน้าอย่างเงี้ยเช็คแสงธรรมชาติด้วยคือมีมีกระจกติดตัวไว้อันนึงแบบกระจกแป้งพับอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เวลาออกไปข้างนอกเช็คอีกทีนึงก่อนที่จะแบบว่าไปพบเจอผู้คนนะเดี๋ยวไม่งั้นจะพังเหมือนดิฉันอ่ะมาชิ้นที่หนึ่ง สอง สามชิ้นที่สี่แล้วค่ะ item ที่ใช้สอง สองฟังก์ชันด้วยกันแต่จริงๆแล้วมันเป็น palette เขียนคิ้วของมิสทีนเองมิสทีนมาแล้วค่ะ palette นี้ก็อยู่จนจำตั้งแต่ฉันแบบเริ่มแต่งหน้าจนถึงตอนนี้เหมือนกันไม่เชื่อดูสภาพมันได้ นี่ <laughs> multifunction ไงอันนี้เป็นเป็นจานอันนี้เป็น เป็น eyebrow อายแชโดว์ฝุ่นเขียนคิ้ว <laughs> คือจริงๆแล้วมันเป็น palette เขียนคิ้วนั่นเองแต่ว่าดิฉันเอามาประยุกต์ใช้ทำเป็นอายแชโดว์ด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยหนูยังไม่ได้มีตังค์มากมายขนาดนั้นเจ๊ทำงานเงินเดือนหมื่นสองอะไรมากวะขึ้นรถเมล์แม่งก็ห้าพันแล้วต่อเดือนอะไรเงี้ยใช้ตัวสีแดงๆตัวนี้นะคะมามาปัดแบบทำแบบ item ตาให้มันดูแบบเฮ้ยวิ้งว้าวกาวเกี้ยวอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วก็ลงข้างล่างนิดนึงนะคะ เราก็ใช้อัน อย่างนี้เห็นไหมขนมันจะยาวๆนิดนึงผู้หญิงที่ใจร้อนๆอย่างดิฉันงี้เวลาทำอะไรมันจะจะหนักมือกันให้ให้จับตรงปลายเลยนะแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมา มันจะได้ไม่ไม่ลงน้ำหนักเยอะเกินไปจากนั้นเราก็มาใช้สีดำ จิก หางตานิดหน่อยให้เป็นเครื่องหมายเครื่องหมายเงี้ยฟึดฟึดทิปส์ก็คือเอาสีมาแปะก่อน แปะเสร็จปุ๊บค่อยลากขึ้นไป ข้างล่างก็เช่นกันโอ้ยเช่นกัน <laughs> แต่ข้างล่างนี่คือเราลากเราลากแค่เมื่อกี้เนี้ยสีน้ำตาลมันแบบมันจะฟุ้งออกมาข้างล่างหน่อยใช่ป่ะอันนี้ให้ติดขอบตาไปเลย ชิ้นที่หกค่ะ ชิ้นที่หก Maybelline New York นะคะ Eye Studio Lasting Drama นะคะ เราก็ ลากเส้น eyeliner มานะคะ ตัวนี้มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือนอกจากเขียนง่ายแล้วก็คือมันจะทำให้อ่าเวลาที่เราลากเส้นอะเรากำหนดทิศทางของมันได้ดีขึ้น อย่างที่บอกอะไรที่เป็นน้ำแล้วเป็นเจลอะไรที่มันเปียกๆอะแกมันจะต้องทับด้วย อะไรที่เป็นฝุ่นๆให้มันแห้งลงมันจะได้ไม่เยิ้มนะคะอายไลเนอร์เจลเหมือนกันเราก็จะใช้ตัวอายแชโดว์คิ้วเนี่ยที่เป็นฝุ่นๆมาแปะแปะแปะทับไว้นะคะ แต่เมื่อก่อนอะไม่รู้นะเว้ยว่าเวลาเขียนเขียนด้วยพวก gel liner หรืออะไรพวกเนี้ยแล้วต้องทับด้วยฝุ่น นี่ฉันลืมเขียนคิ้วนะเนี่ยคิ้วก็คือนั่นแหละมันมี palette ของมันมาอยู่แล้ว เราก็จะใช้ palette เขียนคิ้วนะคะ ใช้สีตรงกลางสีนี้ อันนี้ก็คือใช้เพื่อที่จะ ขึ้นโครงคิ้วซะก่อน ข้อดีของมันก็คือจะทำให้ดูหน้าแบบ ไม่แข็งไม่แบบเหมือนโกรธใครตลอดเวลาโดนหวยแดกอะไรเงี้ยพอได้ทรงมาแล้วปุ๊บเราก็จะใช้ item ที่หกนะคะ ก็คือดินสอเขียนคิ้วดินสอเขียนคิ้ววันนี้ใช้ของมีคอสเมติกวิธีการวาดคิ้วค่ะ เริ่มจากกลางกลางท้องคิ้วมาที่ปลายนะคะ กลางมาที่ปลายแล้วก็เริ่มหางคิ้ว อ่ะแล้วเหมือนเดิมอีรองพื้นตะกี้เนี่ยมันเป็นน้ำเราก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะมาแบบแถบๆนิดนึง เดี๋ยวมันเยิ้มไม่ใช่อะไร จากนั้น item สุดท้ายก็คือ item ขนตานะคะ เราก็มา ติดขนตากัน ขนตาวันนี้นะคะที่ใช้จะเป็นของบอกต่อ เป็นอันนี้ บอกต่อเบอร์ วาย ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะคะ เป็นขนตาที่ค่อนข้าง อ่าไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นเบอร์ธรรมชาติธรรมชาติ เดี๋ยวใช้สองคู่ต่อกันนะคะ วิธีการใช้นะคะก็เอาออกมาจากตัวถาดเสร็จปุ๊บ เราก็นวดมันนิดนึง เพื่อที่จะไม่ให้ก้านมันดีดเด้งนะคะ ดิฉันก็จะ เตรียมขนตาอีกครึ่งช่อข้างละครึ่งช่อนะคะ เพื่อที่ให้แบบตาโต ตาโตอย่างไม่มีเหตุผล คือแบบดูกลมโตแบบว่าเข้ามาดูมองใกล้ๆก็ยังแบบ เฮ้ยทำไมขนตายาวจัง แหนบจากขนตา อันนี้แนะนำของบอกต่อเหมือนกัน มันจะแบบว่า เป็นอย่างเงี้ย เป็นรูปเหมือนครึ่งวงกลมอะแล้วเวลาจับมันจะเข้าเบ้าพอดีเลยแก คือดีงามมากอะ เราจะมาติดอีกครึ่งหนึ่งก็คือใช้ขนตาปลอมคู่หนึ่งอะกันแล้วตัดแบ่งข้างแบ่งครึ่ง เราก็จะเอาอีกครึ่งที่แบบว่ามันยาวๆอะเอามาไว้ปลายตานะคะ ติดขนตาชั้นชั้นครึ่งแล้วจะทำให้ฉันสวย <laughs> ติดแง่อะอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตรงกลางมานะคะ เห็นไหมมันจะทำให้ตาแบบเฮ้ยดูมีอะไร ต่อไปเราก็จะมาเริ่มที่งานปากกันค่ะ ลิปสติกวันนี้นะคะมาดามเม้าท์จะทาให้แบบปากดูเล็กลงแบบว่ามีมิตินิดนึงเพื่อให้แบบหน้าดูแบ๊วขึ้น ซึ่งจริงนะจริงๆแล้วหน้าดิฉันนั้นป้ามากค่ะพูดเลย เราก็ต้องมีวิธีการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อหลอกตากันนิดนึงนะคะ วิธีการทาก็คือจะทำให้ขอบปากของเรานั้นมีทิศทางที่เขาเรียกมีมีขอบที่เป็นรูปร่างที่ดูเล็กลงอะ่ะแล้วก็แต่ชัดขึ้น แต่ก็เบลอด้วยในขณะเดียวกันอ่ะงงไปอีกสิทาแต่ข้างในก่อน แงะ เส้นหนึ่งศูนย์สามพอ ใช้พู่กันในการแตะมา เนี่ยเราก็จะได้ปากแบบเบลอๆแบบนี้ออกมาถูกปะเราก็จะกำหนดขอบปาก การกำหนดขอบปากจริงๆใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้ นะคะ โดยเฉพาะคอนซีลเลอร์ที่ความปิดปิดสูงๆ ปกปิดสูงๆ อย่างพวกคอนซีลเลอร์ครีมอย่างเงี้ยก็จะดีมาก ใช้แปรงนะคะ มาแตะมา แตะมาปุ๊บเราก็มาแตะขอบปาก เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปแต่งหน้าสวยปังด้วยเครื่องสำอางเพียงเจ็ดชิ้นยังไม่ยากเลยใช่ไหมง่ายมากเครื่องสำอางก็หาซื้อง่ายมากราคาดีมากเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์แกเอ้ยถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ inbox มาถามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้เมาซี่ นะคะหรือชอบคลิปก็สามารถ subscribe เป็น Family เดียวกันได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช บิวตี้เมาซี่ นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบที่จะชอบอ่านความบทความชอบดูรีวิวชอบงานเขียนรูปภาพนิ่งสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้เมาซี่ ดอท คอม ค่ะคลิปนี้นะคะมาดามเม้าท์สาวสิบเจ็ดหยกหยก สามสิบหกหย่อนหย่อน <laughs> ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะฉันรู้สึกฉันอดสูมากเลยต้องแบบว่าแอปอายุลงมาเป็นสิบสิบปีขนาดนี้นะคะอ่ะโอเคลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ บายค่ะบายค่ะพี่ๆพบกันใหม่นะคะ